สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขวิ่งร้านทองครับ อาจารย์ให้วิ่ง 5 บนครับ ตามนี้นะครับ ร้านทองให้วิ่ง 5 บนจ้า งวดนี้ให้ตัวเดียวครับคุณผู้ชม ชอบก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ครับ อาจารย์ให้แนวทางมาที่ 2 3 2 7 แล้วก็ 2 1 2 3 2 7 2 1 อาจารย์บอกว่าเน้น 2 3 ครับ หารถยังทันครับ ตามนี้ครับข้อมูลล่างของร้านทอง ถัดมาจะเป็นข้อมูลบนครับ อาจารย์มีแนวทางไม้ที่ 6 7 6 9 6 0 6 5 เป็นชุด 3 ตัว 4 ชุดนะครับ 6 7 6 9 6 0 6 5ถัดลงมาจะเป็นชุด 3 ตัวครับ อาจารย์บอกว่าเน้นนะครับ มี 167 169 แล้วก็ 160 ครับ 167 169 160 เป็นแนวทางบนครับ ตามนี้ครับข้อมูลของร้านทอง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเก้นะครับทุกท่านเป็นข้อมูล run up ครับหรือว่าวิ่งบนเนาะสถิติก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทุกท่าน 5 งวดก็เข้า 5 งวดนะครับในใบนี้ ถัดมาครับแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับทุกท่านแต่ว่างวดวันที่16 กันยาของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่านก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ แล้วก็กลับมาเดินต่อก็คืองวดที่ผ่านมาครับ1 ตุลา 64เข้าตัวรองครับหวยออก 171 อาจารย์ให้มาที่ 0 กับ 1 เนาะก็ผ่านนะครับ กลับมาเดินต่อ งวดใหม่คือใบนี้ครับ 16/10/64 แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ 7 กับ 6 ครับ เด่น 7 รอง 6 ครับคุณผู้ชมครับ แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่ 7 ตัวรองก็คือ 6 ตามนี้ครับแนวทางของแอดเก้ สระเอกอไก่ไม่โทนะครับทุกท่าน ชื่อของอาจารย์เนาะ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายครับเป็นแนวทางชุดโต๊ดบน เลขวิ่งของอาจารย์ครับซ้ายมือก็2กับ6ตรงกลาง6กับ7ขวามือครับ3 4 5เลขชุดที่อาจารย์จับมาให้ครับชุด3ตัวก็มี2 6 5กับ2 7 5 2ตัวก็6 5 5 6 7 5แล้วก็5 7ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดสมหมาย มาต่อกันที่แนวทางของแปะประมาณนี้เป็นข้อมูลมาหลักร้อยนะครับมาหลักร้อยแล้วก็หลักสิบครับทุกท่าน ตรงนี้นะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับมี1 2 3 5 6 8 9 1 2 3 5 6 8 9ตามนี้ครับแนวทางอาจารย์บอกว่ามาหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดชายกูลนะครับทุกท่านอาจารย์ก็จะมีเลขในตารางมาให้ทั้งหมด6ตัวครับ ย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับซ้ายมือ1กยครับหวยออก475ของอาจารย์มา4กับ5นะครับทุกท่าน ถัดมาครับ16กันยาหวยออก935ของอาจารย์ก็มาครบเลยนะครับ3ตัวเลยครับ ถัดมาครับก็จะเป็นงวดวันที่1ตุลาคมครับหวยออก17183แนวทางของอาจารย์เข้าตัวเดียวครับเข้า1ครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม16ตุลา64แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับ ตารางด้านบนครับอาจารย์ให้มาที่1กับ2ตรงกลางครับ5กับ0ด้านล่าง7กับ6ครับ แนวทางที่อาจารย์จับมาให้ครับเป็นชุด3ตัวอาจารย์ให้มา3ชุดด้วยกันครับ257 267แล้วก็206ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดชายกูล ชอบก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับใบเต็มก็จะประมาณนี้เนาะ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเต้ใบฝั่งทางซ้ายจะเป็นสูตรของอาจารย์นะครับทุกท่าน สูตรของอาจารย์ทำได้ก็จะประมาณนี้ครับด้านบนมี2 3ถัดลงมาก็9 9 7ครับทุกท่าน ตามนี้ครับส่วนใบฝั่งทางขวามือจะเป็นชุดที่อาจารย์ จับมาให้แล้วนะครับ ก็จะมี2 9 7 0 9 7 3 9 7แล้วก็9 9 7ครับ อาจารย์ติดดาวเป็นชุด2ตัวตรงนี้นะครับติดหน้าติดหลังเลยครับ97ครับทุกท่าน ในส่วนตรงนี้จะมีอีก6ชุดด้วยกันนะครับมี2 7 3 7 2 9 3 9 0 9แล้วก็07ครับ ลงวันที่ 16/10/64 ใครรอแนวทางของแอตเต้ก็มารับไปนะครับข้อมูลบนครับทุกท่าน ชอบแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมกันได้ทั้งล่างนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสอนอบนล่างของอาจารย์พีรัชชัย 16/10 ครับอาจารย์บอกว่าชนตัวเดียวนั่นก็คือ1ครับทุกท่าน ตามนี้ครับจะอยู่บนหรือว่าอยู่ล่างคุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูเนาะ ใบนี้จะเป็นเด่นสอนอบนล่างครับอาจารย์วางแนวทางไม่4ตัว มี4901ครับทุกท่าน4901อีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์พีรัชชัยครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ซุ้มกอกิตติ อาจารย์ก็จะมีแนวทางเด่นบนมาให้ครับเลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็901ครับทุกท่าน901จับเข้าคู่กันแล้วแนวทางที่อาจารย์ทำมาได้ก็เป็นชุด3ตัว6ชุดด้วยกันครับ มี481 416 418 614 616แล้วก็611ครับ อาจารย์วงกลมให้2ชุดด้วยกันครับ481แล้วก็614ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์สมกกิตติ ส่วนข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ยังไม่มานะครับทุกท่านรอก่อนเนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของปากกา2สี ชุด2ตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ มี20 29 28 30 39 38 40 49 48อาจารย์วงกลมมาที่28ชุดเดียวเลยครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับข้อมูล2ตัวของอาจารย์ก็ผ่านไปครับด้านล่าง จะเป็นชุด3ตัวครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด6ชุดครับ มี721 621 723 623 728 628ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ปากกา2สี แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางกันได้ครับมาแล้ว มารับไปนะครับ อีกหนึ่งใบก็จะเป็นใบนี้ครับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับ 16/10/64 จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ด้านบนของอาจารย์ให้มาที่01นะครับกับ21 01กับ21ครับแนวทางงวดวันที่ 16/10 2564 อาจารย์บอกว่าล่างนะครับ ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็กันได้หมดเลยครับคุณผู้ชมทั้งล่างและก็บนเนาะ ถัดมาครับก็จะเป็นสูตร หน่วยล่างของอาจารย์นะครับทุกท่าน สูตรแรกด้านบนครับอาจารย์ทำได้ที่145สูตรที่2ได้012ชนกันคือ1ตัวเดียวครับ ตามนี้ครับแนวทางสูตรล่างของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดลัดเกตแก้วสิริเป็นข้อมูลเด่นสอนอบน V1 V2 แล้วก็ V3 นะครับเลขเด่นที่อาจารย์ให้มามีอยู่2ตัวนะครับทุกท่าน สูตรแรกครับอาจารย์ให้มาที่8กับ7 7กับ8นะครับสูตรที่2ก็0880สูตรที่3ก็6776ครับ ตามนี้ครับ V1 V2 V3 เด่นสอนอบน ถัดมาครับ จะเป็นแนวทางของแอสโซดอันธพาลใบฝั่งทางซ้ายจะเป็นแนวทางแต้ม10หน่วยบนนะครับ อาจารย์มีแนวทางแต้มมาให้อยู่5ตัวนะครับ1 2 3 7 0เน้นตัวเดียวก็คือ7นะครับทุกท่าน ชุดที่เข้าแต้ม7อาจารย์ให้มาอยู่2 3ชุดด้วยกันนะครับมี6 1 0 7แล้วก็5 2ตามนี้ครับในส่วนใบฝั่งทางขวามือจะเป็นข้อมูลบนครับ2ตัวบนของอาจารย์ให้มาก็07กับ61ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นชุด3ตัวนะครับ ตรงนี้ครับ407กับ807ตรงนี้จะเป็นชุดรองของอาจารย์นะครับ461กับ861ม้ามืดครับ761กับ707ตามนี้ครับแนวทางของแอสโซดอันธพาล ชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปเป็นข้อมูลกันได้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวครับคู่โต๊ดของอาจารย์ก็ใบฝั่งทางซ้ายมือนะครับทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางมาที่04 06 08 34 36 38ครับ คู่โต๊ดผ่านไปใบฝั่งทางขวามือใครรอแต้มของอาจารย์ก็มารับไปนะครับแต้มรอสอนอบนของอาจารย์ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับตัวเดิมครับทุกท่าน90 1234 90 1234งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้านะครับ171ก็9เนาะผ่านนะครับงวดใหม่ก็ตัวเดิมครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอสคาสโนครับอาจารย์มีแนวทางไม่ทั้งหมด4คู่ด้วย4คู่ครับทุกท่านมี8 4 8 5 9 4 9 5 4ชุดครับตามนี้ครับแนวทางคู่โต๊ดบน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สมหมาย @K13 อาจารย์ให้แนวทาง10ล่างมาตัวเดียวครับนั่นก็คือ4ครับทุกท่าน อาจารย์วัดดวงชุดเดียวเลยครับ41จะมาไหมรอลุ้นกันครับแนวทางของอาจารย์สมหมาย @K13 มาต่อกันที่แนวทางของแอดเฮงเฮงข้อมูลล่างครับเป็นแนวทาง10หน่วยล่าง อาจารย์ให้แนวทางมาที่5กับ3นะครับทุกท่าน เด่น5กับ3นะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดเฮงเฮง มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างของแอดสตางค์นะครับทุกท่านงวดใหม่ของอาจารย์จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ เด่นล่างที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี1640ครับท่าน1640งวดที่ผ่านมาก็คือใบสีแดงนะครับของอาจารย์ก็เข้านะครับเข้า3ตามนี้ครับหวยออก83เนาะ แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางกันได้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอสซันครับเป็นข้อมูลล่างครับซ้ายมือจะเป็นสูตรของอาจารย์นะครับ10ล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่78901ครับ78901ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่อาจารย์ให้มาครับมี2ชุดด้วยกันครับ94กับ92อาจารย์ชอบ92นะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอสซัน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์จะมีแนวทางล่างมาให้นะครับ ก็จะมีสูตรอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านสูตร10แล้วก็สูตรหน่วยดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ10อาจารย์ให้มาที่704ครับหน่วยก็789จับเข้าคู่กันแล้วก็77 78 79 70 07 08 09แล้วก็47 48 49ตามนั้นเลยครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ครับ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง อาจารย์ก็วงกลมมาให้แล้วนะครับก็คือปากกาสีแดงวงกลมนั่นแหละครับทุกท่าน เพิ่มเติมครับจะเป็นชุด3ตัวครับทุกท่าน3ตัวบนจะอยู่ในส่วนตรงนี้ อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด9ชุดด้วยกันครับทุกท่าน ชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปเก่งกันดูนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ